เอาเลยครับพบกับรายการ eventzcast Gaming กันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่ game Sniper Elite Nazi Zombie ภาคสองตอนที่สามแล้วนะครับ ต่อเลย เฮ้ยไม่ใช่ โอเค เมื่อกี้ไปกด Co-op เฉยนะครับ
The Nazi zombie menace continues unabated.
มามา คือตอนที่แล้วเราเข้าเอ่อ
Super.
safe safe เอ่อ safe zone นี่ครับ เราขอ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 งหน่อย ขอของหน่อยสิ โอเค โอเค ไปไง มีอีกดิ เอ่อ มามามาวันนี้เปิดแล้วใช่ไหมใจเย็น โอเคนะครับ มาร้อยนัด โอเค เป๊กบาร์ไป โอ้ย ใจเย็น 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 โอ้โอ้โอ้มาถึงก็ เอา ยื่นทำไม มาถึงก็เอาเลย มาถึงก็เอาเลยนะ เอาไปทำอะไรเล่า ไปทำอะไรเล่า ไป เอา หรือวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา ใจเย็น ใจเย็น ผมเห็นตรงนี้ นี้อีก มันมี อ่า มันมี โอ้ เอาอยู่ไหน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อือหือ อือหือ เฮ้ยเฮ้ย เร็ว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  อือหือ เฮ้ย เอา อย่าว่าว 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 มายืนทำอะไรอ่ะลูกพี่ ฮะฮะ อ้าวอ้าว มายืนทำไร มายืนทำไร ไม่เอา รู้สึกจะเยอะไปดีกว่าครับ ไหนวะ ไหนวะ นี่ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวเวรอะไรเนี่ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอาเอาตัวเวรอะไรวะ อุ้ยอุ้ย โอ้ยเหี้ยเหี้ยเอ้ยเอ้ยตัวเวรอะไรเอ้ยเอ้ย ตัวเวรอะไรวะตัวเวรอะไรนี่มันตัวเวรอะไร ไอเวรเอ้ย ตัวอะไรวะเมื่อกี้ ผมนี่งงเลยครับอ้าวชิบหายเอ้ย โอเค เก็บแม็กก่อน เมื่อกี้มันตัวเวรอะไรวะ นี่นะครับ กดโยนไอ้นี่ยังไง ใจเย็นใจเย็น ตัวอะไรวะเนี่ย เออ อ๋อโอเค เฮ้ย กดตัวเนี้ยเออ อ้าวเหี้ย รีบ รีบเหรอเอาใหม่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  ทำไรทำทำไรทำไร มามามา โอ้ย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  โดดเอ้า เอ้าเอ้ายาวอย่าใจใจเอ้ายิงใจเย็นใจเย็นโอเคโอเค ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ ใจเย็น ใจเย็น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  เตรียมก่อนเตรียมความพร้อมเลยนะ สึกจะงานเข้าเลยครับ โอ้ยพันตัวเลยเหรอวะ พันตัวเลยเหรอพันตัวเลยเหรอ เอาเอา ยังมาไม่หมดยังมาไม่หมด กี่ตัวเนี่ย กี่ตัวกี่กี่ตัวกี่ตัว โอเคครับ ยิงให้หมดก่อนเลยยิงให้หมดก่อนโอเค หมดยังวะ แล้วนะ โอเค เอ้ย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  ผมว่าจะงานเข้าแล้วตรงนี้แหละผมจำได้ นี่ครับ วางระเบิดวางไงวะ เอ้ย กดตัวอะไรวะเนี่ย แป๊บนึงครับ อุ้ย เอ้าเฮ้ย <laughs> รู้ละรู้ละ รู้ละรู้ละ อ่า นี่ใช่ไหม วางโอเค ว่าแล้วมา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 นี่มา ยิงไป เอ้ย ยิงไปยิงยิงไปยิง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  ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นข้างหลังมีอีกไหม ใจเย็นนะเว้ย มึงไม่เหยียบวะ หมดยังฮะฮะ หมดยังวะ โอเค เอาเอา เอายังไม่หมดยังไม่หมด เอา ยังยัง อย่าอุ้ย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 ติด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  ใจเย็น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  โอเคครับมามามาเดี๋ยวเนี่ยโอ้ยทางนี้ไม่อยากจะไปครับ ทางนี้เหรอ เอ้ามึงยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด นะครับ โว้ว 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 เยอะไป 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 ผมว่านะ นี่เลย บึ้ม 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 กลายเป็นเปิดทางให้มันอีก ใจเย็น ใจเย็น กี่ตัวเนี่ย มีกี่ตัว ใจเย็น ใจเย็น ถอยหลัง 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 เอ้ย เยอะ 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 โยน เยอะ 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 เยอะไป เยอะไป นะ เกิดอีกแล้วเหรอ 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 ขอ ขอเก็บ อย่า เอ้ย เยอะยังวะ ไอ้เหี้ยนี่ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน มา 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 เอ้า เกิด เกิดทำไม เกิดทำไม ฮะ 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 หมดได้แล้ว ลุกมาทำไม ลุกมาทำไม เอาเหี้ยไม่มาเก็บอีก เออ เฮ้ย เดี๋ยวมันน่ะ เฮ้ย เหี้ย เอ้ย เออ อีกตัว อีกตัวมานี่ อีกตัวมานี่แล้ว อีก เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น โอ้ย โห โอ้โห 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 โอ้เยอะไป เยอะไป เยอะไป โอ้โห ดูครับ นี่ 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 เอาอีก มาอีก เอาโห หมดแล้วเหรอ นี่ผมยิง โอ้โห เฮ้ย โดนอีก โดนอีกอะ เออ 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 เก่งครับ เก่ง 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 โอ้โห ใจเย็น เยอะไป เยอะ เยอะไป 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 เฮ้ย เฮ้ย หน้า หน้า ข้างหน้า ข้างหน้า โอ้โห ยิงไปโดนตัวอะไรมั้งน่ะ เว้ย ตัวนี้ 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 เอ้า อย่า อย่าย่อง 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 ขอร้อง อย่า เอ้า เฮ้ย มันเยอะเกินไปไล่เวน นี่ไง โดนสอง สองตัวดิ โอ้ย มันเยอะมากไง เยอะจนผมไม่รู้จะเยอะไง อู้ อืม อืม ดับเบิลคิว โอ้โห อ้าว โอเคครับ มัน มันต้องมาโผล่หน้านี้ให้ผมด้วย รู้สึกจะบั๊กเนี่ยครับ เอ้ย เร็วดิ เร็ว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  อย่าช้า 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 โอ้โหโว้ นี่นี่นี่ ยืนมาทำไม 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 รู้สึกจะบั๊กนะตัวนั้น หรือมั้ง มาหมดได้แล้ว โอเค มามา โอ้ย เปิดอะไรตอน อื้ออื้ออื้อ ไอตัวนี้อีกแล้ว ไอ อุ๊ย ไอตัวนี้อีกแล้ว นี้อีกแล้ว อ้าว โอเคครับ ลาไปก่อน เจอกันพัดหน้าครับ บาย